วันนี้เราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวจากซีรีส์หนังเรื่องอย่ากลับบ้าน ทาง Netflix
ถือดีๆ โอ้โห ถือเกมเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
แม่บอกให้แก้วเดียวเองนะ
แก้วเดียวก็อัดให้ลูกเต็มแก้วเลยก็กลัวลูกเสียผลประโยชน์เนาะ
แม่รถไฟ
กินพิซซ่ากันนะครับไล่มากินข้าวนะครับ ตรงจุดนั้นเป็นจุดที่ถ่ายทำนะครับ ภาพบรรยากาศภายในร้านครับ ใส่รถไฟด้วยนะ
กินเก่งขึ้นเนาะ
เอาข้าวนะเอาข้าว ไป มาข้าวมา
ถ้างั้นต้องกินตุนไว้เยอะๆเลยนะ
พูนพูน
พ่อขอดูหน่อย
ได้เดี๋ยวมาเปิดให้นะโอเคไหม
เปิด
ครับผมครับ อ่ะนี่เรามาถึงร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้เป็นร้านเจ้าเก่านะครับอยู่บ้านฉางก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น ใครที่ผ่านมาทางนี้แนะนำร้านนี้เลยนะครับเจ้าเก่าเจ้าดัง